สวัสดีค่ะ สุวรรณาโดตี้นะคะ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยองค่ะ อยากอยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนมาเที่ยวจังหวัดระยองนะคะ แล้วก็ถนนยมจินดาเนี่ยปีนี้เนี่ยทางอบจจัดใหญ่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เฉลิมฉลองงานสงกรานต์กันมาเนี่ยสามปีแล้ว ปีนี้เนี่ยถนนยมจินดาน่าไปเที่ยวมากเลยค่ะวันที่ สิบสาม นะคะ มาเที่ยวจังหวัดระยอง ไปเดินถนนยมจินดา ซึ่งจะจัดงานสงกรานต์แบบยิ่งใหญ่นะคะ มีตั้งแต่คุณไปทำบุญด้วยก็ได้นะคะ ไปรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ ไปก่อเจดีย์ทรายนะคะ เป็นงานวัฒนธรรมที่สนุกสนานนะคะ มีมหรสพสมโภชสนุกค่ะ อยากเชิญชวนให้ทุกคนน่ะแวะไปเที่ยวกันนะคะ